จักสองไม้เด้อนะ บ่ได้อู้ดอกนะ โอ้ จังไดเนาะ ปวดท้องแท้เนาะ จังไดเนาะ
เจ็บไหม เจ็บ ล้าง ล้างเอา
โอ้ย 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 ลูกค้าบ่ทันมาดอก อุ้ย บ่ไหวแล้ว โอ้ย แม่ค้าไปไสเนาะ แม่ค้า แม่ค้า โอ้ คือบ่มีคนเนาะ เฮ็ดจังไดเนาะ <laughs> บ่มีคน ขอสักไม้ เอ้ย ขอสักสองไม้เด้อ บ่มีผู้ใดอู้ดอกนะ
ไก่ข่อยนี่จังไหน ผมพื้นมันเลย